นี่ก็จะเป็นช่วงที่ ถ่ายรวมๆเนาะ ถ่ายภาพบรรยากาศตลาดเช้าวันอาทิตย์อำเภอชานุมานเนาะ ภาพรวมในตลาดเนาะ ช่วง นี้ครับ ตลาดใหญ่เนาะ นี่นะครับ ภาพรวม คนก็หลายหลายเนาะ ภาพภายในตลาดเช้าวันอาทิตย์ อำเภอชานุมานเนาะ ก็จะมีประมาณนี้แหละเนาะ นะครับ ให้ดูภาพรวม สิพาย่างเบิ่งภาพรวมเนาะ ภายในตลาด นะ ชาวบ้านเพิ่นมาหาซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะ นี่มันเป็นตลาด เสาร์วันอาทิตย์เนาะ อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญเนาะ มาฝั่งทางนี้ก็จะเป็น ริมฝั่งทางโรงเรียนเนาะ ทางโรงเรียนเนาะ ให้ดูบรรยากาศ อยู่ ภายในตลาดเนาะ ตลาดเช้าวันอาทิตย์ อำเภอชานุมานเนาะ
มาซื้อไป
มาฝั่งทางนี้ก็จะเป็น ริมฝั่งทางโรงเรียนเนาะ ทางโรงเรียนเนาะ ให้ดูบรรยากาศ อยู่ ภายในตลาดเนาะ ตลาดเช้าวันอาทิตย์ อำเภอชานุมานเนาะ
มาซื้อไป
หาลาปลา โอ้นี่เนาะ ฝั่งทางนี้จะเป็นฝั่งทางอาหารเนาะหลาย ไปฝั่งทางนี้อาหารสดเนาะ ภาพรวมตอนเช้าๆเนาะ ข้าวจีข้าวจีก็มีเนาะ ทุเรียนเนาะ สิพา ย่างเลาะ แบบภาพรวมๆเนาะ ตลาดเช้าชานุมานเนาะตลาดเช้าวันอาทิตย์ ภาพรวมๆก็ประมาณนี้เนาะ อืมเนาะ หลังจากที่พา พาเลาะเบิ่งอาหารแล้วเนาะ พาเลาะเบิ่งเห็ดเบิ่งปลา ผ่านไปแล้วเนาะก็สิพามาเบิ่ง รวมๆในตลาดเช้าเนาะ ตลาดชานุมาน เป็นตลาดใหญ่เนาะ ตลาดใหญ่อยู่เด้ ย่างไปย่างมานี่ก็เหนื่อยเฮือนอยู่เด้ เนาะ ได้เหงื่อเฮือนได้ย่างไปย่างมาเนาะ เนาะ
น้ำตาไหลเพราะปาดตา ได้เป็นคนเพียตั้งแต่เป็นบ่ขาได้เป็นคน เป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสานเกิดหัวใจลานปิดตำนานหาเขาข้างเดียวย้อนเสียกันนั้นสิมือเอาใจไปหาห้องเจ็บ
บ่ได้ปลาทูบ่
เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังเป็นแลบ่เลี้ยวคนคนเดียวใจมันบอกเดียวถามเจ้าของคำเดียวบ่จือบ่
ง่ายๆบอกไม่ดูบอกไม่ดู
บ่จือบ่ บ่จือบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียว บ่จือ
นี่ก็เป็นภาพรวมๆตลาดเช้าวันอาทิตย์ อำเภอชานุมาน พาเลาะ เบิ่งอาหาร อาหารป่าเลยเนาะ ก็มีพาเลาะเบิ่ง รอบตลาดบัดนี้ เสื้อผ้าก็หลายเนาะ
ลูกบักตูนน่ะบ่เฮ้ย เขาก็มาซื้อปุ๋ย เดี๋ยวเฮา
<laughs> นี่เนาะ ข้างในก็จะเป็นตลาดประจำเนาะนี่ตลาดสดเทศบาลตำบลชานุมานเนาะ ตำบลตลาดไทยลาวเนาะ ก๋วยจับก็มีทุกท่านก๋วยจับ สุด บุ แจ้ นะเออโอเคโอเค <laughs> เนาะ เพิ่นว่าตอนสายๆแน่เพิ่นว่าเนาะสิมี คนมาหลายกว่านี้ว่าซั่น เนาะเดี๋ยวเราจะรอเนาะ หลังจากถ่ายคลิปเสร็จแล้วเนาะเราจะรอไลฟ์สด เนาะ จะไลฟ์สดทางช่อง เซอร์ชาสี่ห้าหกหกเนาะจะไปไลฟ์อยู่ช่องโน้นเนาะ พามาเลาะตลาดเนาะเนาะ เนี่ยเนาะ พาเดินจนมาสุดฝั่งนี้แล้วเนาะ รอบแล้วเนาะรอบแล้ว อันนี้เฮ็ดยังไง ยังไง คือดำๆมาเนาะเฮ็ดถ่านนะมั้งนี่เนาะ แม่นบ่ อาจจะเป็นเฮ็ดถ่านเนาะ ครับอันนี้ก็คือ ตลาดเช้าวันอาทิตย์อำเภอชานุมานเนาะวันนี้ว่าพาท่านผู้ชมมาเลาะ เบิ่งตลาดเนาะเพราะว่าบ่เคยมามาครั้งแรกคือกันเนาะ นี่ก็พาเดินดูจนรอบรอบตลาดแล้วเนาะ ก็จะสิมาขอปิดคลิปไว้ตรงนี้เนาะ อย่าลืมเข้าไปกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ในเด้อครับเด้อ สิได้เป็นกำลังใจเนาะไปหาเดินตลาดหาเลาะตลาด มาให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกเนาะ แล้วก็ อย่าลืมคอยติดตามว่าสิไป ตลาดใดเนาะข้างหน้าเนาะ สำหรับ ตลาดชานุมานก็สิขอปิดไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีครับ